ในการบุกตีเมืองเสฉวนนะต้องผ่านเมืองลกเสียก่อนนะ ต้องตีเมืองลกเสียให้ได้ก่อนนะ การบุกตีเมืองลกเสียมีอยู่สองทางนะทางเล็กกับทางใหญ่ทางเล็กเป็นทางอันตรายเป็นซอกเขานะ โอกาสสูงที่ข้าศึกจะซุ่มโจมตีนะกับทางใหญ่ก็เป็นทางที่เดินทัพได้สะดวกกว่านะ ในทางเล็กเนี่ยทั้งเล่าปี่นะ ทั้งบางทองเกี่ยงกันว่าใครจะไปดีนะแต่ด้วยความที่บางทองเองก็อยากจะสร้างผลงานนะอยากจะมีวีรกรรมให้เล่าปี่ได้เห็นนะก็อาสาที่จะไปทางเล็กนะเล่าปี่ก็บอกเอ้ยทางเล็กข้าจะขอไปเองนะเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะ สุดท้ายบางทองได้ไปนะ ตอนระหว่างก่อนออกเดินทางเนี่ย บางทองเกิดม้าพยศตกหลังม้านะ เล่าปี่ก็ม้าที่ตัวเองขี่อยู่เป็นประจำเนี่ยคือม้าเต็กเราเนี่ยให้กับบางทองขี่นะ ระหว่างที่เดินทางเข้าไปตีเมืองลกเสียเนี่ยปรากฏว่าเจอข้าศึกซุ่มโจมตีตามที่คาดไว้นะเพราะว่าทั้งเล่าปี่ทั้งบางทองก็คาดการ ถูกต้องทั้งคู่นะว่าทางนี้อันตรายนะโอกาสที่จะถูกซุ่มโจมตีนี่เป็นไปได้สูงนะ ทหารเมื่อเห็นข้าศึกไม่เห็นม้าเต็กเรานะซึ่งเข้าใจว่าเล่าปี่เป็นคนขี่มานะก็ระดมยิงลูกเกาทันมาที่ม้าเต็กเรานะปรากฏว่า คนที่เสียชีวิตคือบางทองรับเคราะห์แทนนะ เล่าปี่พอรู้ข่าวก็ ยกทัพมาช่วยเหลือนะไม่ทันการนะบางทองเสียชีวิตไปแล้วนะม้าเต็กเหลาก็เสียไปด้วยนะ ระหว่างที่เคลียร์ศพระหว่างที่เคลียร์พื้นที่กันเนี่ยโฮเจ้งซึ่งมาในกองทัพด้วยเป็นกุนซืออีกคนหนึ่งนะ เดินผ่านศพม้าเต็กเหลานะ โฮเจ้งพูดขึ้นมาว่า เจ้าคงอยากจะรู้ว่าเจ้านายเจ้านะ ตั้งใจส่งเจ้ามาตายหรือไม่นะอันนี้ข้าไม่รู้นะ แต่ข้ารู้แต่เพียงว่ากุนซือใหญ่บางทองเนี่ยแม้จะมีความสำคัญต่อกองทัพก็จริงนะ แต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับชีวิตนายเจ้านะ ท่านบางทองอาจจะตายได้นะแต่เล่าปี่มิอาจตายนะ จิตใจคนนั้นสลับซับซ้อนอ่านยากเสียเหลือเกินนะ โอเจ้งพูดแบบนี้เหมือนกับ รู้ว่าเล่าปี่ตั้งใจที่จะให้ บางทอง ต้องถูกซุ่มโจมตีและถูก ยิงเสียชีวิตนะอันนี้ก็เป็นอีกมุมที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะอันนี้เป็นข้อดีที่เราได้อ่านกันหลายๆสำนวนนะหรือเล่าปี่ก็รู้อยู่แล้วนะว่า ยังไงเสีย เดินทางทัพทางเล็กต้องถูกซุ่มโจมตีนะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดที่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยมาคุยกันในตอนถัดไปนะครับ